ผมชอบใช้ความเสียดายในการตัดสินใจ
ความสุขในชีวิตเรามันมันหายไป
เรายังไม่เข้าใจว่าสมาธิคืออะไร
สาเหตุที่ไม่ไปปฏิบัติธรรมอ่ะเพราะไม่ชอบการลำบาก ตอนแรกเขาชวนมาก่อนครับเขาชวนมาตอนแรกยังไม่ได้สนใจนะครับจนมีอยู่วันหนึ่งรู้สึกว่าอยากปฏิบัติธรรมก็เลยติดต่อกลับไปนะครับเพื่อขอมาเอง คนบอกให้ผมมาปฏิบัติธรรมหลายคนแล้วพี่เพราะว่าผมเป็นคนที่ขาดสติก็เลยแบบคิดว่าเออ เราอายุสามสิบห้าแล้วบวชก็ไม่เคยบวชนั่งสมาธิก็ไม่นั่ง
ปกติคือแบบเข้าวัดนะโมตัสสะแล้วออกมาเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง
เป็นครั้งแรกของนายเหมือนกันที่มาในที่แบบนี้ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อยากลองทำอะไรที่มีสมาธิสมาธิหรือว่าทำอะไรที่แบบไม่ต้องใช้ชีวิตเดิมๆออกไปกินเหล้าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากลองมาทำดูครับ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ iRetreat นะครับ คอร์สที่ทุกคนจะได้มาเข้าร่วมในคอร์สนี้ชื่อว่า Self Detox นะครับ คอร์ส Self Detox เนี้ยมีกิจกรรมที่ถูกวางไว้ให้ทุกคนได้ประสบการณ์ตั้งแต่ คลาสที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ทุกๆคลาสจะค่อยๆให้ทุกคนได้ปล่อยวางได้ทิ้งอะไรไประหว่างทางเนาะ เพราะว่าเราอยู่ในโลกที่ มีทั้งโซเชียลมีเดีย มีทั้งการพูด การรับ การต้องวางแผนการเงิน การงาน ครอบครัวคนมากมาย อยากให้สามวันนี้ครับ เป็นสามวันที่ทุกคนได้ วางทุกอย่างจริงๆ หนึ่งเลยต้องมีกิจกรรมของการเก็บโซเชียลมีเดียเนาะ
ตกใจครับเพราะว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยห่างโทรศัพท์มือถือเลยครับแม้แต่อาบน้ำก็จะเข้าห้องน้ำเปิดเพลงหรือว่าชักโครกเนี่ยก็ต้องติดมือถือไว้ตลอดเพราะไม่งั้นคนอึไม่ได้แม้แต่สมมุติผมเปลี่ยนมือถือจาก iPhone สิบห้า เป็น สิบหก ผมยังไม่เคยทิ้งมือถือไว้ให้ช่างเลยไม่เคยห่างเลยนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าห่างโทรศัพท์มือถือครับ
ผมมีดีลใหญ่ดีลนึงเนี่ยใหญ่มากแบบเป็นหลักร้อยล้านเลยอะถ้าสมมุติแล้วเขาติดต่อผมไม่ได้ผมกำลังยังเซ็งอยู่เหมือนกันว่าถ้าสมมติกูพลาดไปแล้วกูจะทำยังไงวะรอลุ้นเอาอีกสองวันข้างหน้า ว่าจะเป็นยังไง
บายบายนะลูก แม่ขอไปตั้งสติแป๊บ
สองเลยคือการปิดวาจาครับ
โทรศัพท์ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่วาจาที่พอเลยคือแบบว่าเป็นคนพูดเยอะไงเป็นคนพูดเยอะพูดมาก
แต่ไม่ได้ให้ปิดตลอดเวลานะ แต่ให้ปิดระหว่างวัน แล้วเราจะมี section ช่วงตอนเย็นที่เรามาแชร์กัน
สบายใจ
หลังจากที่เราพาทัวร์เสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มเข้าไปห้อง dining room เป็นห้องทานอาหาร หลังจาก lunch แล้วเราจะเริ่มปิดวาจากันเลย ทุกกิจกรรม ทุกการสั่งอยากได้น้ำอยากได้กาแฟ อยากได้เครื่องดื่ม เขียนโน้ตแล้ววางไว้ เดี๋ยวจะมีน้องเข้าไปให้บริการนะครับ แล้วก็หลังจากการที่เราจะมีคลาสต่อคลาสเดี๋ยวให้ติ๊กตาอธิบาย
เวลาที่เราจะมีคลาสในแต่ละครั้งค่ะ ตุ๊กตาจะมาพร้อมกับ Singing Bowl เพื่อ reminding ทุกๆท่าน ไม่ต้องกังวลว่าฉันจะเข้าคลาสของพี่กันเลดหรือเปล่านะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ remind แบบนี้ค่ะ สิบห้า นาทีก่อนถึงเวลายกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเข้าบ่ายสอง สิบห้า นาทีก่อนบ่ายสอง ตุ๊กตาก็จะ remind ทุกท่านหนึ่งครั้งว่าอีก สิบห้า นาทีจะถึงเวลาของคลาสบ่ายสองแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะได้เตรียมตัวค่ะ แล้วก็เข้าห้องน้ำเตรียมตัวให้เรียบร้อยค่ะ
สถานที่สวยๆที่ทุกคนเห็นที่เนี่ยครับ
สถานที่คือสวยมากๆ ให้ความรู้สึกก็คือสบายกายสบายใจแล้วเราสุขใจ
ที่นี่อ่ะมันจะคล้ายกับเมืองพุกามที่พม่า มันร่มรื่นดี ที่นี่น่าจะเป็นการแบบปลดปล่อยได้ดี ทั้งบรรยากาศเอ่ยทั้งความรู้สึกหรือกลิ่นไออะค่ะ มันรู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามา
พลังที่เรามองไม่เห็นในร่างกายอะ Singing Bowl สามารถล้างพลังลบได้ Singing Bowl สามารถช่วยเพิ่มจักระ เวลาเราใช้ชีวิตปกติ posture เราคอบ้าง บ่าบ้าง ไหล่บ้าง หลังบ้างอะ Singing Bowl เนี่ยเสียงจะช่วยไล่จักระให้ถูกต้อง คลาสเนี้ยเลยเป็นคลาสที่เหมือนเราเข้ามาพร้อมกับตัวที่เปื้อนเนาะ คลาสแรกเนี้ยเราจะอาบน้ำให้ตัวสะอาดกัน ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นปล่อยเขาไป แล้วลอง enjoy กับเสียง ให้เห็นเสียงเป็นพลังงานวิ่งอยู่ในร่างกาย
ที่ผ่านมาเราไม่เคยมีเวลานั่งนิ่งๆ คุยกับตัวเองเลย เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบ autopilot อะก็คือแบบตื่นมาหยิบมือถือทำงานทำงาน เอาคุยกับเพื่อนนัดกันนู่นนี่นั่น เรายังไม่เคยมีเวลานิ่งๆ ที่ได้คุยกับข้างในจิตใจของตัวเองเลย
เอ้ยมันมหัศจรรย์มากเลยมันเสียงมันค่อยๆตามไป มันเหมือนกระแสเลือดในร่างกายมันทำงานแบบอุ้ยดีมาก
เดี๋ยวเราจะหายใจเข้าไปพร้อมๆกันออกไปพร้อมๆกันนะครับ เข้า ออก เข้า สต ดือซี่โครงหน้าอก ออก
พออันที่สองมาต่างกันอยู่ดีๆก็เศร้าเศร้าแบบเศร้าเลยอะ หายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนแบบโดนบีบคอ
อืม
เหมือนใครจะฆ่าผมสักอย่างแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอ่อนแอมากผมนึกถึงคนที่ทำให้ผมแบบเสียใจอะไรเงี้ยพี่
อืม
นึกถึงแบบประมาณนั้นนะพี่
อืม
ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าจริงๆลึกๆในจิตใจเราอาจจะเป็นคนเศร้า แล้วกิจกรรมมันทำให้เราได้แบบ ค้นพบตัวเองว่าจริงๆแล้ว แบบลึกในจิตใจเรารู้สึกยังไง
ร่างกายเรากับสมองเรามันลิงก์กันเนาะแล้วเวลาเราทำอะไรเราทำตามสมองแต่ครั้งนี้เราจะอนุญาตให้ร่างกายเป็นคนสั่งกลับมาที่สมอง เมื่อความเย็นมันเกิดขึ้นทางร่างกายอะทั้งชีวิตเราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสมองไม่เคยรู้จักสิ่งนี้สมองจะประกาศว่า emergency mode emergency mode ก็คือทั้งร่างกายเราจงสร้างเตาเผาก็คือขึ้นมาจาก Ice Bath ตัวจะแดงทั้งตัวเลยเพราะร่างกายถูกสร้างความอุ่นไอ้สร้างความอุ่นเนี้ยมันส่งผลต่อหัวใจเราเลือดจะสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจแบบไม่เคยเลี้ยงมาก่อนอ่ะ
ส่งเสียงได้มัน
ได้ เยี่ยมตบมือให้เพื่อนสี่นาทีสามสิบวินาทีครับ
มันทรมานอ่ะมันหนาวอ่ะมันหนาวมากครั้งแรกเรายังไม่เคย เรายังแบบตื่นเต้นอยู่ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไง แต่ครั้งสองเนี่ยเป็นความรู้สึกแบบอยากเอาชนะครั้งแรกว่าแบบเฮ้ยมันหนาวเว้ยแต่เราต้องทำได้
รู้สึกว่า Ice Bath มันเป็นการฝึกจิตรูปแบบหนึ่งถ้าเราวอกแวกอ่ะเราจะทนไม่ไหวแต่ถ้าเรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับสติของเราจริงๆอ่ะไอ้ความกลัวหรือว่าเสียงในหัวว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ มันจะค่อยๆเฟดเบาไป
หลังจาก Ice Bath เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีความหนาวความสั่นอยู่ในตัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องออกไปทำท่า hot stance แล้วก็ดันออกอย่างนี้มันเป็นการแบบค่อยๆเราคิดว่าน่าจะเป็นการถ่ายเทของความร้อนในร่างกายเราก่อนที่เราจะไปแบบว่าลงซาวน่าออนเซ็นเราก็ควรที่จะมาเหมือนกับ warm up ร่างกายเราก่อน
ลงครั้งแรกคือถ้าไม่มีทุกคนคือผมกระโดดออกเลยอะมันแค่คุยกับร่างกายตัวเองอย่างเดียวว่ามันไม่ตายแต่ว่าต้องอย่าไปโฟกัสความหนาวนะ แค่คิดแบบหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยหายใจเข้าหายใจออก
ตอนแรกอะเรากลัวเรากลัวเพราะว่าเราคิดไปเองแต่พอเราได้ลองทำมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองอย่างหนึ่งว่าเราสามารถทำได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการชนะใจตัวเอง
เรารู้เลยว่าเฮ้ยปัญหามันก็คือปัญหาเราแค่มีวิธีรับมือกับปัญหาให้ถูกต้องเท่านั้นพอถ้าใจเรานิ่งทุกอย่างจะสามารถคลี่คลายได้
พระอรหันต์กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเทียบกับพลังงานก็คือเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจอยู่กับเนื้อกับตัวมันเราก็เลยเชื่อมกับพลังงานที่บริสุทธิ์ทำให้กายวาจาใจของเราก็บริสุทธิ์ด้วยเพราะจริงๆวัตถุประสงค์ของเราเราต้องการบริสุทธิ์ใช่ไหมเอ่ยแต่บางทีเนื่องด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราใจมันอยู่นอกตัวแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามา self detox เนาะทพิกันก็คือทำให้เราเอาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อไหร่ที่ใจเราอยู่กับตัวเราก็จะสัมผัสที่มันกว้าง
เดินจงกรมที่เนี่ยเรารู้สึกแบบรู้สึกขลังอะล้อมรอบไปด้วยเจดีย์ในการเดินจงกรมอะคือมันวิเศษมากๆ
ในขณะที่เราจุดเทียนเราได้เห็นแสงสว่างอะไรเงี้ยครับมันเลยรู้สึกว่าครั้งนี้มันได้ทำด้วยใจลึกๆของเราเองจริงๆ
ผมสัมผัสทุกก้าวที่ผมก้าวออกไปเนี่ย เฮ้ยวันนี้ผมมาคอนเน็กกับเท้าผม
มันสงบมากๆ อยู่กับตัวเอง อยู่กับเท้าที่ค่อยๆยก ค่อยๆวาง รู้สึกว่ามีสมาธิมากๆ
ก่อนหน้านี้ผมมาที่เนี่ยผมไล่ซึ่งความฝันไปแล้วพี่ทำงานมาจนผมคิดไม่ออกว่าแบบว่าเออความฝันผมอยากมีอะไรวะแต่ว่าพอมาคุยกับเขาว่าเฮ้ยเรากลับมามีความฝันเว้ยไม่น่าเชื่อตอนที่เขาให้เขียนความฝันนะโอ้โหความฝันเราเต็มไปหมดเลยอะทำไมเราไม่รู้วะจริงๆมันอยู่ข้างในเรายังมีอยู่นี่หว่าเรายังมีพลังอยู่นี่หว่าแล้วพอเขียนพอปล่อยโคมปุ๊บก็มองโคมลอยแบบโอ้โหอยากมีความสุขขอให้มันถึงพระเจ้าเว้ยแล้วไม่ใช่เป็นแค่ผมนะ ทุกคนอะมองโคมอย่างมีความสุขถ้าเกิดคนข้างนอกมองมาผมลองคุยอะถ้าไม่ใช่คนที่มาร่วมทำกิจกรรมอะแม่งคงมองว่าไอ้พวกนี้บ้า
คือไม่เคยมองโคมที่แบบลอยไปไกลขนาดนี้รอบนี้คือมองไปไกลมาก
อย่างที่พี่การว่านะครับ ก่อนที่เราจะสามารถเชื่อมโยงกับใจจิตวิญญาณเราสามารถเข้าถึงสมาธิได้มีสติได้จริงๆอ่ะมันต้องมีความสบายก่อนถ้าไม่มีความสบายผมว่าการเข้าถึงสิ่งพวกนี้น่าจะยากมากมันทำให้ผมสะท้อนเลยว่าโอ้โหผมเข้าใจเลยนะคนที่ปัจจัยสี่เขายัง ยังขาดแคลนอ่ะ โหการจะเข้ามาเรื่องธรรมะ มันยากมากเลย
ผมบอกตามตรงแล้วผมมาเพิ่งมาเข้าใจว่าทำไมที่เขาบอกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องสบายสบายกายสบายใจเพราะว่า ผมสมาธิไม่หลุดมาสองสามวันนะพี่จนเมื่อเช้าตักบาตรผมสมาธิหลุดนะเพราะผมร้อนผมยอมรับเลยสองวันผมสมาธิไม่หลุดเลยผมสมาธิแบบเต็มที่เลยจนตักบาตรเมื่อเช้าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมแบบเฮ้ย รีบเดินเถอะหลวงพ่อ เพื่อนรักคิดถึงใจจะขาด อยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิตเลยครับพี่นี่เป็นครั้งแรกที่ห่างกับเพื่อนรักสามวันรู้สึกสบายใจขึ้นมาก แต่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวก็ต้องอยู่ด้วยกันแบบเข้าใจอาจจะสนิทกันน้อยลงนะครับแต่ว่าคิดถึงมากเพื่อนมา ผมอยากรู้ว่าผมหายไปสามวันแบบไม่ทักใครก่อนน่ะจะมีใครทักผมมาหามั่ง อยากรู้ว่าแม่เป็นห่วงผมไหมผมอยากรู้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้ไปเลยวันนี้ไปเลย วันนี้ไปเลย หุ้ยนี่สามวันเนี่ยพี่ ลุ้นเลยเนี่ย แม่ก็ไม่รู้ทักมาว่า ลุ้นเลย แต่ถ้าไม่มีใครพิมพ์มาเลยอะโอ้โห อยู่ต่อเลย
อยู่ต่อเลย
นานสุดในชีวิตนะครับขึ้นเครื่องยังต้องซื้อ Wi-Fi เลยผม มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับไอจีใครทักมาบ้างครับเนี่ย มีไหม พี่น้อยว่ะทำไมวะ <laughs> เฮ้ยไม่มีใครถามว่าหายไปไหนเลยทำไมอะ เอ้าน้อยจังเลยอะ น้อยอะ ไม่มีใครทัก
น้อยรู้สึกยังไง
ฮะ
น้อยรู้สึกยังไง
น้อยนิดนึง <laughs> จริงๆปรับใช้ได้เยอะนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ความสุขผมมันหายากพี่ผมไม่ค่อยมีความสุขกับอะไรแบบง่ายๆแต่พอมาที่นี่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เราก็อ้าว ความสุขบางอย่างมันก็ไม่ต้องยากขนาดนั้นนี่หว่า นั่งกินอะไรลอยๆเงียบๆเฮ้ยมันก็มีความสุขนะที่ผมบอกพี่อะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตประจำวันก็จะพยายามใช้ความรู้สึกเนี้ยความรู้สึกที่มันสงบที่รู้สึกว่ามันมีความสุขไม่ต้องรีบไปไหน พยายามจะเอาความรู้สึกนี้ ใช้กับทุกอย่างเลย
ประสบการณ์ครั้งนี้ค่ะหนูใช้คำว่ารางวัลชีวิตเลยหนูเกิดมาอายุยี่สิบเจ็ดปีอะไม่รู้ว่าสมาธิที่แท้จริงคืออะไรแต่ที่เนี่ยคือรางวัลชีวิตของหนูเลยค่ะ
จะมีอีกไหมที่แบบเราตื่นมาเห็นมีเจดีย์สวยๆมีบึงนะครับมีสถานที่สวยๆรองรับเราขนาดนี้รู้สึกขอบคุณมากที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่ง ของ Self Detox รอบนี้ครับ
หลังจากที่ทุกคนกลับไปจาก iRetreat ทุกคนจะสามารถเข้าถึงลมหายใจตัวเอง แบบที่มีอยู่แล้วแต่เปลี่ยนผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป อารมณ์เราเปลี่ยนไปแล้วก็อนาคตเราเปลี่ยนไปด้วย กิจกรรมที่ iRetreat ไม่ได้ให้แค่ประสบการณ์ แต่ให้อุปกรณ์ให้เครื่องมือที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อยากชวนนะอยากชวนแบบคุณพ่อคุณแม่อยากชวนเพื่อนๆที่ ไม่สามารถหยุดจับมือถือได้ <laughs> คือหลอดคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับพวกเขามากๆเพราะว่า เราจะไม่รู้ตัวเลยจนกว่าเราจะอยู่นิ่งๆกับตัวเองว่าที่จริงแล้วโลกภายในของเราเป็นอะไร
จริงๆผมอยากชวนไอ้พวกตัวแสบทั้งหลายมานะพี่ป๋องกพล แจ็คแฟนฉันไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกแสบๆทั้งหลายอะมาแล้วมาเก็บมือถือจริงๆดูอะผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าแต่ละคนจะเป็นยังไง